ำเภอบางปะอินทำไมเรียกบ้านแป้ง เพราะว่าเป็นแหล่งที่ผลิตขนมจีนนะครับ ที่สำคัญของพระนครศรีอยุธยาในอดีต ก็จะมีการโม่แป้ง มีการนวดแป้งทำให้ ที่แห่งนี้กลายเป็นตำบลบ้านแป้งที่ผ่านมา และอีกหนึ่งสิ่งที่สำคัญนะครับ วันนี้เราร่วมกันใส่ดอกสโหนดอกสโหนบานสะพรั่งทั่วจังหวัดพระนครศรีอยุธยาเป็นอย่างมากนะครับ ดอกสโหนนี้ถือว่าเป็นดอกไม้สำคัญของจังหวัดพระนครศรีอยุธยา เป็นดอกไม้ประจำจังหวัดนะครับ สมเด็จพระเจ้าอู่ทองนะครับปฐมกษัตริย์ของ กรุงศรีอยุธยานะครับ ได้เสด็จเดินทางที่จะเลือกตั้ง นะครับภูมิศาสตร์ทางเพื่อจะตั้งเมือง พบว่าบริเวณนั้นมีดอกสโหนดอกสโหนหมายถึงความมั่งคั่งรุ่งเรืองนะครับ เป็นดอกไม้สีทอง เปรียบเสมือนดั่งทองคำเพราะฉะนั้นสิ่งที่เราร่วมแรงร่วมใจกันใส่มาในวันนี้ จะทำให้ชาวจังหวัดพระนครศรีอยุธยาของเราทุกคนกศนพระนครศรีอยุธยาของเราทุกคน มั่งคั่งแล้วก็โด่งดังไปทั่วประเทศครับผม
อ่า เมื่อ